คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุต่ำกว่า 20 ปี อาจมีคำพูด ภาพเสียง และเนื้อหาพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม พวกมึงทุกคนไม่ควรเลียนแบบ
กราบสวัสดีผมเฮียตวงจากช่อง YouTube MADAM VAPE นะครับผม วันนี้เนี่ยผมก็จะมาประกาศข่าวนะครับผมจากที่ผมเนี่ยหยุดในช่วงโควิดเนี่ยนานมากเลยนะประมาณ 5-6 เดือนได้ก็ไม่ได้ทำคลิปลงอีกเลย วันนี้เนี่ยก็จะมาแจ้งข่าวให้กับเพื่อนๆได้ทราบกันณตอนนี้เนี่ยไลน์เก่าที่ผมได้ใช้อยู่ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นชื่อว่า Line @madamvape นะครับผมตอนนี้เนี่ยคือโดนบล็อกไปแล้ว ตอนนี้ได้ทำการปิดตัวลงนะครับผม เวลาลูกค้าสั่งซื้อเนี่ยผมแนะนำว่าให้สั่งซื้อที่ Line แอดใหม่นะครับผมก็คือ Line @madam_v ผมจะขึ้นภาพหน้าจอให้เห็นเลยว่าเวลาแอดนั้นแอดยังไงนะครับผม สินค้าทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ในหน้าไทม์ไลน์เลย แล้วก็ถ้าเกิดมีปัญหาสอบถามอะไรเนี่ยก็สามารถสอบถามได้ใน Line แอดใหม่นี้เลยนะครับผม ส่วนช่องทางที่2เนี่ยก็เป็นเพจใหม่เช่นเดียวกัน ก่อนหน้านี้เนี่ยผมทำเพจมาค่อนข้างเยอะแล้วหลายตัวแล้ว แต่ว่าโดนบล็อกโดนบินเป็นประจำเลยโคตรบ่อยเลยตอนนี้เบื่อมาก ตอนนี้เนี่ยเพจที่เป็นล่าสุดนะครับผมจะเป็นสากกระเบือยันเรือบินนะครับผมจะเป็นเพจล่าสุดเลยที่ผมทำการไลฟ์สดอยู่ และอีกหนึ่งช่องทางเนี่ยก็คือใน Facebook แม่ชะม้อยคอยรักนะครับผม ผมจะทำการไลฟ์สดเนี่ยไม่ในเพจก็จะใน Facebook นี้แหละ ก็จะสลับกันไปนะครับผมเพื่อป้องกันการบินนะครับผม แล้วผมก็ยังมี Facebook สำรองหรือว่าเพจสำรองนะครับผมอีก 2 ตัวด้วยกันนั่นก็คือกระตวงจ๋าจ้ะแล้วก็ กระตวงเอง 2 เพจใหม่นี้เนี่ยผมจะสร้างไว้สำรองก่อนนะครับผม ก็ฝากกดติดตามทั้งหมด 5-6 ช่องทางด้วยนะครับผมทั้ง Line @madam_v ในการสั่งซื้อสินค้า ไลฟ์สดเนี่ยจะมี 2 ช่องทางนั่นก็คือ สากกระเบือยันเรือบินที่เป็นเพจ แล้วก็จะเป็น Facebook แม่ชะม้อยคอยรักนะครับผม จริงๆทั้ง 3 ช่องทางเนี่ยก็สามารถสั่งซื้อได้ทุกช่องทางเลยนะ ทั้ง Line เฟซหรือว่าเพจนะครับผม ก็จะมีแอดมินคอยตอบอยู่รวมถึงผมเนี่ยก็จะตอบเองในของเพจนะครับผมแต่ช่องทางหลักๆเนี่ยผมจะแนะนำในทาง Line แอดมากกว่า เพราะว่ามันจะเป็นการบินได้ยากกว่านะครับผมส่วนเพจแล้วก็ Facebook เนี่ยมันจะโดนบล็อกได้ง่ายมาก ส่วนลูกค้าหลายคนเนี่ยที่มาจากช่อง YouTube ของผมนะครับผมแล้วก็ทักแชทของเฟซส่วนตัวเนี่ยตอนนี้เฟซส่วนตัวผมโดนบล็อกอยู่นะครับผม ก็โดนบล็อกไปอีก 1 เดือน ฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้เนี่ยที่ลูกค้าทักมาในเฟซส่วนตัวเนี่ย มันจะตอบไม่ได้นะครับผมไม่ใช่ว่าผมไม่อยากตอบนะคือผมเห็นข้อความแล้วแต่ผมยังไม่กดเข้าไปอ่านเพราะถ้าเกิดผมกดเข้าไปอ่านแล้วมันจะตอบไม่ได้จะกลายเป็นว่าลูกค้าเนี่ยจะคิดว่า อ่านแล้วไม่ตอบจะกลายเป็นแบบว่าหาว่ากูหยิ่งอีกอะตอนนี้ก็คือยังไม่ทำการตอบใครและอีกไม่นานเกินรอเนี่ยก็จะมีคลิปรีวิวออกมาเรื่อยๆนะครับผมฝากติดตามกันด้วยกับช่อง YouTube MADAM VAPE Line @madam_v แล้วก็เพจสากกะเบือยันเรือบินรวมถึง Facebook แม่ชะม้อยคอยรักด้วยนะครับผม ฝากช่องทางทั้งหมดด้วยนะครับผม แล้วเจอกัน ไปแล้ว